ชาวเน็ตเกาหลีเดือดไล่ลิซ่ากลับไทย ปมลือถูกเลือกปฏิบัติถามได้ดีเพราะใคร ซัดแฟนคลับไทยไร้คุณภาพ ดูเหมือนจะเป็นประเด็นขัดแย้งข้ามประเทศไปแล้วค่ะสำหรับประเด็น Lisa blackpink ที่ไม่ได้รับความยุติธรรมจาก วาย จี Entertainment ในการโปรโมทผลงานและโอกาสร่วมอีเวนต์ต่างๆ หลังแฟนๆของลิซ่าแสดงความไม่พอใจอย่างรุนแรงกับการปฏิบัติของ วาย จี Entertainment ทั้งเรื่องของการโปรโมทงานเดี่ยวของลิซ่าและการไม่ปล่อยให้ลิซ่าไปร่วมงานอีเวนต์ของแบรนด์บูการีที่ปารีสค่ะ และล่าสุดค่ะก็มีการเผยแพร่ความคิดเห็นของชาวเน็ตเกาหลีต่อเรื่องนี้ผ่านเว็บไซต์ Netizen Buzz ซึ่งถือว่าร้อนแรงไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งต้องบอกก่อนเลยค่ะว่าคอมเมนต์ที่เห็นเป็นเพียงความคิดเห็นของคนบางกลุ่ม ไม่ได้เหมารวมว่าเป็นความคิดเห็นของคนเกาหลีใต้ทั้งชาติ แล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ ซึ่งก็มีคอมเมนต์ที่บอกว่าส่งลิซ่ากลับเมืองไทยไปเลยแล้วกัน พวกนั้นชักจะไร้สาระเกินไปแล้วนะ ไม่ว่าคุณจะคิดว่าลิซ่าวิเศษยังไง ลองคิดดูแล้วกัน ว่าถ้าเธอไม่มีโปรดิวเซอร์ชั้นยอด หรือไม่มีสไตลิสต์จะเป็นยังไง เธอคงมาไกลไม่ได้ขนาดนั้นหรอก ใครเป็นคนทำให้มิวสิกวิดีโอมียอดสูงขนาดนั้น ใครทำให้งานเดี่ยวของเธอยิ่งใหญ่ขนาดนี้ ในสมองของแฟนเพลงเธอ พวกเขาคิดว่าลิซ่าเป็นแบบนี้มาได้ตั้งแต่เกิดหรอ เกาหลีช่างซื่อจนเซ่อ เราเอาเด็กพวกนี้มาฝึกจนกลายเป็นดารา เพื่อมาโดนเกลียดแบบนี้ ฉันเข้าใจว่าเราใส่ member ต่างชาติเข้าไปในวง เพื่อโอกาสในตลาดต่างประเทศ แต่สุดท้ายเรานี่แหละที่ต้องเจ็บปวดกับคอมเมนต์ที่เต็มไปด้วยความเกลียดชัง และข้อความกล่าวหาเรื่องการเหยียด พวกนั้นคิดจริงๆหรือว่าเธอจะประสบความสำเร็จได้ขนาดนั้น ส่งเธอกลับไทยเลยก็แล้วกัน แล้วไปใช้เทคโนโลยีแบบบ้านๆไทยๆถ่ายทำมิวสิกวิดีโอไปก็แล้วกัน ถ้าลิซ่าออกจาก วาย จี กลับประเทศไทย เธอจะไปทำมิวสิกวิดีโอได้มีคุณภาพแบบนี้หรอ ในอาเซียนเธอจะยังดังอยู่หรอ แฟนๆของลิซ่ามาจากอาเซียนทั้งนั้น บางทีพวกนี้อาจจะชอบเพราะว่าเธอเป็นคนไทย แต่พวกนี้ไม่ได้ซื้อสินค้าอะไรหรอก ทำได้ก็แค่ปล่อยข่าวลือไร้สาระ แล้วเขียนข้อเรียกร้องบนอินเทอร์เน็ตไปวันๆ ถึงเวลาแล้วที่เราจะส่ง member พวกนี้กลับประเทศไปสักที มักจะมีปัญหาอะไรบางอย่างที่มาจากพวกนี้ตลอด และนี่ก็คือความคิดเห็นของคนเกาหลีบางส่วนที่ได้ออกมาคอมเมนต์ในเว็บไซต์ของเกาหลีค่ะ และทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ อย่าลืมคอมเมนต์มานะคะ และก่อนจบคลิปนี้ฝากกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ